สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Solana หรือ SOL นะครับ เห็นว่าหลายคนสนใจอยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ แบบเข้าใจง่ายๆ ข้อดีข้อเสีย แล้วก็น่าลงทุนไหมประมาณนี้ครับ เริ่มภาพรวมก่อนเลย Solana เนี่ยเออเป็นแพลตฟอร์มบล็อกเชนนะครับ เปิดตัวเครือข่ายหลักมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ จุดเด่นจุดขายหลักๆ เลย คือเรื่องความเร็วครับ เร็วมากแล้วก็ค่าธรรมเนียมที่เอ่อถูกมากๆ
ใช่ค่ะ ก่อตั้งโดยอนาโตลียาโคเวนโกกับราชโกโคค่ะ ตัวเหรียญหลักของเขาก็คือ SOL นี่แหละค่ะ เอาไว้ใช้จ่ายค่าธรรมเนียมหรือที่เรียกว่าค่าแก๊สบนเครือข่าย แล้วก็เอาไป stake ได้ด้วย ช่วยเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ใช้โหวตกำหนดทิศทางของแพลตฟอร์มได้ค่ะ
แล้วที่ว่าเร็วมากถูกมากเนี่ย มันมีเคล็ดลับอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อ๋อมีค่ะ กลไกสำคัญของเขาเลยคือการใช้สิ่งที่เรียกว่า proof of history หรือ พี โอ เอช ควบคู่ไปกับ proof of stake หรือ พี โอ เอส ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดี
พี โอ เอช Proof of History มันคืออะไรเหรอครับ
อืม ลองนึกภาพง่ายๆนะคะ พี โอ เอช มันเหมือนเรามีนาฬิกาที่แม่นยำสุดๆ คอยปั๊มเวลาลงไปบนทุกธุรกรรม ก่อนที่จะเอาไปจัดเรียงอีกทีค่ะ มันทำให้ระบบรู้ลำดับก่อนหลังของธุรกรรมได้ทันทีเลย ไม่ต้องเสียเวลามาตกลงกันมากเหมือนวิธีอื่น
อ๋อ เข้าใจละ คือเหมือนปั๊มตรายางบอกเวลาเป๊ะ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย พอมารวมกับ พี โอ เอส ที่ช่วยเรื่องการยืนยันความถูกต้องอีกที มันก็เลยประมวลผลได้เร็วมาก เขาเคลมว่าทำได้เกิน หกหมื่นห้าพัน ธุรกรรมต่อวินาทีเลยนะคะ
หกหมื่นห้าพัน โห เยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วค่าธรรมเนียมก็เออถูกจริง ๆ ค่ะ บางทีไม่ถึง สิบ สตางค์ด้วยซ้ำ ก็เลยมาแก้ปัญหาคอขวดที่บล็อกเชนรุ่นพี่ๆเขาเจอกันเรื่องช้าเรื่องแพงได้ดีเลยค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่ไอตัว พี โอ เอช เนี่ย มันมีเอ่อข้อจำกัดหรือความท้าทายอะไรซ่อนอยู่ไหมครับ นอกจากเรื่องเร็ว
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือแม้ พี โอ เอช จะช่วยเรื่องความเร็วได้เยอะ แต่การจะรันโหนดหรือคอมพิวเตอร์ที่ช่วยประมวลผลเนี่ย มันก็ต้องการเครื่องที่สเปคค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่บางคนเขากังวลเรื่องการกระจายอำนาจหรือ decentralization ว่าอาจจะยังไม่เท่าเชนอื่น ๆ ที่ใช้เครื่องธรรมดาก็รันได้ง่ายกว่า
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็เอ่อจริง ๆ ช่วงแรก ๆ ประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เขาก็เคยเจอปัญหาเรื่องความเสถียรของเครือข่ายอยู่เหมือนกันค่ะ มีล่มไปบ้าง
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้มาดูเรื่องระบบนิเวศหรือ Ecosystem กันบ้าง นอกจากเร็วถูกแล้วเนี่ย Solana เด่นเรื่องอะไรอีกครับ
ก็เรื่อง scalability ค่ะ คือความสามารถในการรองรับธุรกรรมจำนวนมาก ๆ ได้ดี พอมันเร็วมันถูกมันรองรับได้เยอะ โปรเจกต์ต่างๆ ก็เลยสนใจเข้ามาสร้างบน Solana กันเยอะ ระบบนิเวศเขาก็เลยโตเร็วมาก
มีอะไรบ้างครับในนั้น
โอ้โห ครบเลยค่ะ ทั้ง DeFi หรือระบบการเงินแบบไม่มีตัวกลาง ตลาด เอ็น เอฟ ที อย่าง Magic Eden หรือ Tensor ที่ดังๆ
ครับ
แล้วก็พวก GameFi หรือเกมที่เล่นแล้วได้เงินบนบล็อกเชน แล้วก็มีกลุ่มที่น่าสนใจมากช่วงหลังๆ คือ DePIN ค่ะ
DePIN ย่อมาจากอะไรนะครับ
Decentralized Physical Infrastructure Networks ค่ะ คือเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานจริง ๆ ในโลกเนี่ยแหละ แต่เอามาทำงานบนบล็อกเชน อย่าง Helium ที่ทำเครือข่ายสัญญาณมือถือ หรือ Render ที่ทำเรื่องประมวลผลกราฟิก พวกนี้ก็เลือกมาใช้ Solana กันเยอะเลยค่ะ
ทำไมเขาถึงเลือก Solana ล่ะครับสำหรับ DePIN
ก็เพราะ DePIN มันต้องจัดการข้อมูลหรือธุรกรรมเล็ก ๆ จำนวนมหาศาลจากอุปกรณ์เยอะแยะเลยค่ะ ความเร็วสูงกับค่าธรรมเนียมต่ำของ Solana ก็เลยตอบโจทย์ตรงนี้มาก ๆ
น่าสนใจมากครับ แต่เมื่อกี้บอกว่าเคยมีปัญหาเรื่องเครือข่ายล่ม อันนั้นกระทบความเชื่อมั่นเยอะไหมครับ แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็กระทบความเชื่อมั่นไปพอสมควรเลย แต่จากข้อมูลล่าสุดนะคะ ประมาณกลางปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ทีมพัฒนาเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ มีการปรับปรุงอัปเกรดระบบมาตลอด เพิ่มมาตรการป้องกันต่างๆ
ครับ
ทำให้ตอนนี้เครือข่ายถือว่าเสถียรขึ้นมากแล้วค่ะ ปัญหาล่มแบบหนักๆ เหมือนช่วงแรก ๆ แทบไม่เจอแล้ว แต่แน่นอนความท้าทายก็คือต้องรักษามาตรฐานนี้ไว้ให้ได้ในระยะยาวนะคะ
ดูเหมือนจะฟื้นตัวได้ดีนะครับ แล้วการเติบโตด้านอื่นๆล่ะครับ มีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง
ก็มีเรื่องการพยายามเข้าถึงผู้ใช้งานทั่วไปมากขึ้น อย่างการออก Solana Mobile ที่เป็นมือถือเน้นฟังก์ชันคริปโต
อ๋อ ที่เป็นมือถือของตัวเองเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือฝั่งสถาบันการเงิน เริ่มให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ มีกองทุน อี ที เอฟ ในสหรัฐที่ลงทุนใน SOL โดยเฉพาะแล้วด้วย ชื่อ Rex Osprey Solana Plus Staking อี ที เอฟ
มี อี ที เอฟ ของตัวเองเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข่าวความร่วมมือกับธนาคารใหญ่ ๆ อย่าง เอช เอส บี ซี หรือ Bank of America ในเรื่องการทำ tokenization สินทรัพย์ด้วย
Tokenization นี่คือ การแปลงสินทรัพย์จริง
ใช่ค่ะ แปลงสินทรัพย์ในโลกจริง เช่น พวกอสังหาริมทรัพย์ งานศิลปะหรืออะไรพวกเนี้ย ให้มาอยู่ในรูปของโทเค็นดิจิตอลบนบล็อกเชน เพื่อให้ซื้อง่ายขายคล่องมากขึ้น ซึ่ง Solana ก็เป็นหนึ่งในเชนที่ถูกจับตาในเรื่องนี้ค่ะ
ครับผม นอกเหนือจากเรื่องเทคโนโลยี เรื่องสถาบันแล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับที่น่าสนใจ
มีเรื่องหนึ่งที่เอ่อสร้างความฮือฮาพอสมควรเลยค่ะ คือมีข่าวว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตอนนั้นเขาประกาศแนวคิดเรื่องกองทุนสำรองคริปโตแห่งชาติ หรือ Crypto Strategic Reserve อะค่ะ
ครับ
แล้วในรายชื่อเหรียญที่อาจจะอยู่ในกองทุนนั้นมีชื่อ SOL ติดด้วย พร้อมกับพวก เอ็กซ์ อาร์ พี เอ ดี เอ บี ที ซี อี ที เอช ค่ะ
โอ้มีชื่อ SOL ด้วย
ใช่ค่ะ ถึงแม้จะเป็นแค่แนวคิดหรือประกาศหาเสียงนะคะ แต่พอข่าวออกไปปุ๊บ ราคากลุ่มนี้ก็พุ่งขึ้นเลย อย่าง SOL เองก็ขึ้นไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในช่วงนั้น มันก็สะท้อนให้เห็นว่าเออเรื่องการเมืองนโยบายอะไรพวกนี้ก็มีผลกับตลาดคริปโตได้เหมือนกันนะคะ
ครับ ตรงนี้เราก็แค่นำเสนอข้อเท็จจริงนะครับ ไม่ได้จะไปวิเคราะห์การเมืองอะไร
ใช่ค่ะ แค่เล่าให้ฟังว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็ส่งผลต่อราคาค่ะ
พอเห็นภาพรวมทั้งจุดแข็งจุดที่เคยเป็นปัญหา แล้วก็การเติบโตแล้ว ถ้ามองไปข้างหน้าโอกาสของ Solana อยู่ตรงไหนบ้างครับ ในมุมมองผู้เชี่ยวชาญ
โอกาสหลักๆ เลยนะคะ ก็คือการปักหลักเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญให้กับ Web สาม ต่อไป ด้วยความได้เปรียบเรื่องความเร็ว ต้นทุน ที่ยังดึงดูดนักพัฒนาโปรเจกต์ใหม่ ๆ ได้ดี
ครับ
การได้รับการยอมรับจากฝั่งสถาบันมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้สำคัญมาก อาจจะนำไปสู่เม็ดเงินลงทุนก้อนใหญ่เข้ามาในระบบนิเวศ แล้วก็การขยายฐานผู้ใช้งานทั่วไปให้กว้างขึ้นกว่าเดิมค่ะ
มีการคาดการณ์เรื่องราคาอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีนักวิเคราะห์บางกลุ่มมองเป้ากันไปที่เอ่อสองร้อยถึงสามร้อย ดอลลาร์ หรือถ้ากระแส อี ที เอฟ ได้รับความนิยมมาก ๆ อาจจะไปถึง สามร้อยถึงห้าร้อย ดอลลาร์เลยก็มีค่ะ แต่ก็เป็นการคาดการณ์นะคะ ต้องใช้วิจารณญาณ
แน่นอนครับ ฟังดูมีอนาคตสดใส แต่เหรียญก็มีสองด้านเสมอ ความเสี่ยงหรือความท้าทายที่ Solana ยังต้องเจออยู่ มีอะไรบ้างครับ
แน่นอนค่ะ ความท้าทายสำคัญอันดับแรกเลยคือการแข่งขันที่รุนแรงมากในโลกบล็อกเชน ทั้งจากเจ้าตลาดเดิมอย่าง Ethereum แล้วก็พวก Layer ทู บน Ethereum ที่ก็พัฒนามาแก้ปัญหาความเร็วค่าธรรมเนียมเหมือนกัน
ใช่ใช่ Layer ทูก็มาแรงมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีคู่แข่งอื่น ๆ อย่าง Avalanche หรือเชนใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นตลอดเวลา อันนี้คือแข่งกันดุเดือดมาก เรื่องที่ สอง ก็คือการรักษาความเสถียรของเครือข่ายในระยะยาว อันนี้ยังเป็นโจทย์ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไป
ครับ
แล้วก็ประเด็นเรื่องการกระจายอำนาจที่ก็ยังถูกตั้งคำถามอยู่บ้าง ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนเมื่อเทียบกับเชนอื่น แล้วก็แน่นอนความเสี่ยงด้านกฎระเบียบอย่างที่เคยโดนกลตสหรัฐ ฟ้องร้องเรื่องเป็นหลักทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียน
อ๋อ มีเรื่องคดีด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็บวกกับความผันผวนโดยธรรมชาติของตลาดคริปโตโดยรวมที่เราก็เห็นกันอยู่ค่ะ
สรุปแล้ว Solana ก็เป็นบล็อกเชนที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ ตัวหนึ่งเลยนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่เด่นเรื่องความเร็ว ค่าธรรมเนียมมีการพัฒนาตัวเองจากปัญหาในอดีต Ecosystem ก็โตดี แล้วก็เริ่มมีสถาบันเข้ามาสนใจ แต่ก็ยังมีความท้าทายรออยู่ไม่น้อยเลย
ใช่เลยค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมก็ประมาณนั้นเลยค่ะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ที่อาจจะทิ้งไว้ให้คิดต่อกันก็คือ ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือด แล้วก็เทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนเร็วมากขนาดนี้ อะไรคือปัจจัยชี้ขาดจริง ๆ ที่จะทำให้ Solana เนี่ยสามารถยืนหยัดแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในระยะยาว
อืม น่าคิดครับ
มันจะเป็นแค่เรื่องความเร็วต้นทุนที่เขามีอยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นการยอมรับจากสถาบัน หรือจริง ๆ แล้วมันคือความสามารถในการหาจุดสมดุลที่ลงตัว ระหว่างประสิทธิภาพที่เร็วปรี๊ดกับเรื่องสำคัญอื่น ๆ อย่างการกระจายอำนาจ แล้วก็ความมั่นคงของเครือข่ายกันแน่ อันนี้น่าจะต้องติดตามกันยาว ๆ เลยค่ะ